โอเคสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเข้ามากันใหม่นะคะเมื่อกี้สัญญาณหลุดไป นี่นะคะให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ ตรงบริเวณชายแดนแม่สายนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะตอนนี้กำลังใช้น้ำแรงดันสูงในการล้างทำความสะอาด ซากโคลนนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ ถ้าชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้เป็นกำลังจากพี่ๆทหารนะคะ เขาจะเข้าไปไหน อ๋อจากกรมการปกครอง สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะตรงบริเวณชายแดนแม่สายได้มีการปิดถนนไม่ให้รถเข้านะคะเนื่องจากตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาด กันอยู่คุณผู้ชมค่ะเนื่องจาก เต็มไปด้วยซากโคลนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ช่วยตรงนี้มีใครมาช่วยกันบ้างคะณตรงนี้
อ๋อมีทั้งทุกภาคส่วนงานครับตอนนี้ครับรวมเรารวมกันช่วยกันครับ
อันนี้กำลังทำความสะอาด
ใช่ครับตอนนี้เอาข้าวมาส่งเจ้าที่ทหารครับ
โอเคขอบ
และจิตอาสาครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้นะคะเราก็มาช่วยร่วมกันสร้าง ใช่ค่ะตอนนี้กำลังล้างทำความสะอาดกันซึ่งมีตรงนี้นะคะจากที่เห็นก็จะมีรถแรงดันสูงนะคะจากเทศบาลตำบลอ่าขออภัยค่ะเทศบาลตำบลเชียงเขียนแล้วก็มีด้วยองค์กรองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เมื่อกี้ฉีดน้ำไปแล้วนี่คุณผู้ชมดูซากของโคลนนะคะ ตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนนะคะโอเคค่ะ ตรงนี้ก็กำลังล้างกันอยู่นะคะ นี่เราอยู่ตรงชายแดนแม่สายเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็เป็นทั้งจิตอาสานะคะทั้ง หลายๆภาคส่วนนะคะที่มาช่วยกัน นี่ค่ะเพราะว่า ตรงนี้นะคะมารวมตัวช่วยกันช่วยกันล้างเมืองนะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม อ่าตอนนี้ก็เป็นรถน้ำแรงเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันต่อนะคะกำลังทำอะไรกันอยู่ อ๋อก็จะมีการ ตักโคลนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะจากที่เห็นเนี่ยก็จะมีจากทั้งกองทัพบกนะคะ ทั้งกองทัพไทยค่ะมาช่วยกัน อันนี้ก็เป็นรถตักโคลนนะคะ ตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมานะคะตรงทางฝั่งฝั่งฝั่งขาเข้าที่จะข้ามไปชายแดนแม่สาย ได้มีการทำความสะอาดกันตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วก็ตอนนี้กำลังไหลมาเรื่อยๆคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะทำความสะอาดทางขาออกนะคะ นี่ตอนนี้นะคะทุกภาคส่วนจากที่เห็นเนี่ยทั้งทหารตำรวจหน่วยงานราชการทั้งปภ ตอนนี้กำลังมาช่วยกันล้างทำความสะอาดกันอยู่นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะมามาเกาะติดสถานการณ์ตอนนี้กัน พี่จ๋าไปไหนไปแล้วเหรอ ตอนนี้กำลังตักโคลนอยู่นะคะกวาดโคลนกันอยู่ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาช่วยชาวแม่สายกัน ทำความสะอาดถนนต้องใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว โอ้โคลน อันนี้อันนี้ตรงถนนนะคุณผู้ชมซึ่งข้างในชาวบ้านเนี่ยเละกว่านี้อีกนะคะ เละกว่านี้อีก ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังตอนนี้มีพักมีพักเหนื่อยกันด้วยนะแล้วก็มีบางส่วนก็ช่วยกวาดก็ได้โหอย่างคนนี้ค่ะพี่คนนี้ เลอะไปหมดเลยค่ะ ตัวเปื้อนโคลนไปหมดเลยนะคะ น้องขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกัน แล้วฝนตกวันนี้ค่ะฝนตกมาด้วยไม่รู้ว่าดีไม่ดี อาจจะช่วยให้ อาจจะทำให้เละขึ้นก็ได้นะคะ โอ้ยเมื่อวาน ตรงนั้นตอนนั้นเริ่มสะอาดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวันก่อนที่มาเมื่อวันก่อนขึ้นมาคือโคลนตรงนี้เต็มเลยค่ะ ค่อยๆทำทีละฝั่งถนนนะคะ ตรงไหนนะที่บอกว่ารถบรรทุกผ่านถนนตรงนู้นเหรอ เนี่ยก็เอาเป็นท่อระบายน้ำคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้โคลนเนี่ยมันไปเกาะตัวอยู่ตรงนั้นนะคะทาง ตรงชายแดนก็เห็นเดินเข้าออกตามปกตินะคะณตอนนี้ที่สังเกตดู อ่ะตอนนี้นะคะกำลังใช้น้ำ ล้าง